มาแล้วจ้ากับสอนน้องๆนะคะ รับเหรียญตานะคะใน EP ที่ 11 นั่นเองเมื่อเช้าลงไปแล้วนะคะ พิเศษฝุดๆไปเลยนะคะ เพราะลงไปตั้ง 5 map 5 เหรียญตาบอกเลยว่าใครที่สะสมอยู่ดูตามคลิปพี่แป้งก็จะได้เหรียญเยอะขึ้นนั่นเอง อย่างที่บอกไปนะคะน้องๆคนไหนเนี่ยที่ไม่รู้ว่าอีเวนต์นี่คืออะไรนะคะ สามารถไปดู playlist ในอีเวนต์ The Hunt พี่แป้งได้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าของโคตรเท่และของโคตรแรงนะคะ เพราะ Roblox ได้จัดอีเวนต์นี้มา ใครที่ยังไม่ได้รีบทำก็ต้องทำแล้วนะคะน้องๆเพราะอีเวนต์นี้นะคะ หมดสิ้นเดือนนี้เหลือเวลา 11-12 วันเอง EP นี้มีแต่ map ง่ายๆนะคะ map แรกก็คือ RoyaleHigh นะคะ map ของสาวๆนั่นเองค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วให้น้องๆนะคะ กด play ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นด้านขวามือให้กด teleport ไปนะคะ แล้วก็กดคำว่า new ตรงนี้นะคะ เราจะไปที่อีเวนต์กันแล้วก็โดดเข้ามาข้างในนี้ได้เลย และสิ่งที่น้องๆจะต้องทำนะคะ ในอีเวนต์ครั้งนี้นั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องทำการนะคะเดินเก็บไข่ทั่ว map นะคะ เป็นจำนวน 50 ฟอง ซึ่งหากเกมมันจบก่อนที่เราจะได้ 50 ฟองไม่เป็นไรค่ะ เราแค่เริ่มใหม่นะคะ น้องๆก็เก็บสะสมต่อไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะมี 50 ฟอง ทุกครั้งที่เราเก็บได้ 10 ฟองเนี่ยน้องๆจะต้องเอาไปเก็บที่ตะกร้าก่อนนะคะ แล้วเราจะถึงเก็บต่อได้ ไม่งั้นนะคะ ตัวมันจะเต็มนะคะ เมื่อครบ 50 แล้วนะคะน้องๆให้กดเลข 50 ตรงนี้ มันจะขึ้นไข่ 2 ฟองให้น้องๆเลือกสีชมพูทางด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นนะคะเราจะได้เหรียญตาจาก map นี้ไปเลย map ต่อไปเราก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ใช้เวลา 2-3 นาทีเท่านั้นก็ได้เหรียญตาไปเลยค่ะ เราไปดูกัน เมื่อเข้ามานะคะ ให้ teleport ไปยังอีเวนท์ที่อยู่ด้านขวามือนะคะ จากนั้นเลือกตัวละครที่เราอยากจะเป็นค่ะ ภารกิจที่น้องๆจะต้องทำนั่นก็คือน้องๆจะต้องตามหาไข่เพื่อให้ตัวเองมี point ทั้งหมด3 point ซึ่งตอนแรกเราจะอยู่ด้านในแนะนำให้น้องๆหาทางออกนะคะ แล้วเดินออกมาข้างนอกแล้วก็มาหาไข่ค่ะ ซึ่งไข่บางฟองเนี่ยอาจจะมีถึง2 point เลยแค่เก็บแค่ใบเดียวก็ได้2 point แล้ว หรืออาจจะมีแค่1 point ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราจะต้องหาถึง 3 ฟองหรือ 10 ฟองนะคะน้องๆเพราะบางทีน้องๆอาจจะไปเจอนะคะ1ฟองเนี่ยได้ทั้งหมด3 point เลยหรือ 1 ฟองเนี่ยได้2 point อาจจะเก็บแค่2ฟองแบบพี่แป้งแล้วก็ได้3 point ไปเลย หรือพี่แป้งอธิบายแล้วน้องๆงงไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ ฟังว่าน้องๆเก็บไข่ยังไงก็ได้จนกว่าเหรียญตาจะขึ้นสีเหลืองด้านขวามือแบบนี้นั่นหมายความว่าการันตีเลยค่ะ น้องๆได้เหรียญตาจาก map นี้ไปแล้วเรียบร้อย นอกจากเราจะเป็นสัตว์แล้วนะคะ เราจะต้องไปยิงปืนค่ะไป map ต่อไปกันเลย เมื่อน้องๆเข้ามาให้เดินตรงมาก่อนนะคะ เราจะไปในอีเวนต์นี้ค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟัง ซึ่งข้างในอีเวนต์นะคะน้องๆเราเนี่ยจะต้องทำภารกิจทั้งหมด 5 อันเพื่อปลดล็อกนะคะ อันสูงสุดนั่นเอง เข้ามาเนี่ยตอนแรกให้เล่นกับเพื่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปหนึ่งๆกับเพื่อนแล้วทำการเลือก map แบบนี้ จากนั้นนะคะให้น้องๆเนี่ยเดินนะคะดิวกับเพื่อนเลยว่าอย่าเพิ่งฆ่าฉันนะคะ ให้ฉันเก็บของก่อนซึ่งของเนี่ยจะต้องมาเก็บตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนโล่นะคะ กด E ตรงนี้ได้เลยหนึ่งภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฆ่าเพื่อนนะคะน้องๆแล้วต้องชนะด้วยนะคะ จากนั้นนะคะให้น้องๆเนี่ยเดินกลับเข้ามาน้องๆจะเห็นว่าเราปลดล็อกไปทั้งหมด 3 อันแล้วเหลืออีกแค่อันเดียวนะคะ เราจะไปปลดล็อกอันใหญ่สุดได้นั่นเอง ให้น้องไปเล่น 2-2 ก็ได้ 3-3 ก็ได้ แล้วทำการโหวตเลือก map ค่ะ สิ่งแรกนั่นก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะฆ่าฝั่งตรงข้ามยังไงก็ได้ ให้ทีมของเราเนี่ยนั่นชนะนั่นเอง พอเราชนะปั๊บนะคะ ให้น้องๆเนี่ยออกมานะคะ แล้วกลับไปที่เดิมนะคะ ที่มันเป็นอีเวนต์สีฟ้าๆแบบนี้แล้วตรงเข้าไปค่ะ จากนั้นน้องๆจะเห็นว่าเราเนี่ยจะต้องทำการปลดล็อกทั้งหมด 5 อันก่อนนะคะ ซึ่งต้องหันมากด E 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 นะคะ แล้วมากดอันใหญ่อีกทีหนึ่งก็จะได้เหรียญตาจากแบบนี้ไปเลย และ map สุดท้ายเนี่ยน่าจะถูกใจน้องๆผู้ชายหลายๆคนพี่แป้งเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยเล่นแน่นอนกับ Tower Defense Simulator นั่นเอง เมื่อเข้ามาแล้วให้น้องๆกดสตาร์ทได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาจะวาร์ปเรามาน้องๆเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วนะ แค่วางตัวละครของเราไปนะคะ แล้วก็ทำการอัปเกรดนะคะ ซึ่งมันจะมี wave ทั้งหมด 10 wave ค่ะ ให้น้องๆนะคะ เล่นจนจบให้ถึง 10 wave นะคะ พยายามอย่าให้ศัตรูเนี่ยไปถึงบ้านเราได้นะคะ ไม่งั้นเลือดบ้านเราจะหมด พอเลือดบ้านเราหมดปั๊บเรามีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงมากๆเลย และตัวสุดท้ายที่เป็นตัวใหญ่สุดบอสเนี่ยน้องๆจะเห็นหลอดเลือดของเขาใช่ไหมคะ เราจำกัดวางตัวละครได้แค่ 40 ตัว แนะนำว่าให้ขายตัวหน้าๆที่บอสผ่านไปแล้วนะคะ มาวางหลังๆนะคะ จะได้ตีไหว จากนั้นนะคะ เมื่อบอสตายเราจะได้เหรียญตาเลย พี่แป้งทำคลิปมาน้องๆก็รีบไปทำนะคะ เพราะช่วงเย็นพี่แป้งก็จะลงสอนรับเหรียญตาอีกบอกเลยว่าซับซ้อนนะคะ แต่บอกเลยว่าแบบนี้สนุกมากๆ ต้องรอดูกันแล้วว่าจะลงคลิปไหน อย่าลืมนะคะน้องๆกดไลค์เป็นกำลังใจพี่แป้งเยอะๆด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ